ก่อนเข้าไปดูคลิปการทำอาหารของผมนะครับ ช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำเต้าหู้อ่อน ต้มจืดสาหร่ายทะเลนะ โอเค ก่อนอื่นเลย ผมก็จะเอา เห็ดหอมแห้งไปแช่น้ำนะครับ น้ำหอมมาก แล้วก็ใส่เกลือเม็ดตามปกติ นะครับ แล้วก็ใส่กระเทียม แล้วก็ปิดฝารอให้เดือดสักครู่หนึ่งนะครับ พอเดือดแล้วหอมแล้วนะครับ หอมมาก แล้วผมก็จะเอาเต้าหู้อ่อน นะครับ เป็นเต้าหู้อ่อนเนาะ แล้วก็เอาไปหั่นเป็นลูกเต๋า ใส่แล้วก็ต้มให้เดือดอีกสักพักหนึ่ง แต่ตอนนี้หอมมาก บอกเลยว่า หอมหอมหอมมากเลย รอให้เดือดอีกสักครู่หนึ่งนะครับ เดือดสักพักหนึ่งนะครับ ผมก็จะใส่ยอดกัญชานิดเดียวพอนะครับ อย่าต้มนาน เดี๋ยวสาร THC เยอะ เดี๋ยวจะแพ้กัน เรารอให้เดือดอีกสักครู่หนึ่งนะครับ สักครู่หนึ่งแล้วนะครับ ก่อนปิดแก๊สผมก็จะใส่สาหร่ายทะเลลงไป โอเค แล้วก็กดลงไป แค่นี้ก็เรียบร้อย ครั้งนี้ผมก็จะใส่ผงชูรสไม่ใช่ ใส่พริกไทย โรยพริกไทยหน่อยนึง โอเค เอาแล้วแต่ชอบอะครับเนาะ แล้วก็ปิดแก๊สได้เลย โอเคครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เต้าหู้อ่อน ต้มสาหร่ายทะเล ใบกัญชาเนาะ ผมทำช่องนี้ขึ้นมาหวังว่าจะเห็นคนไทยมีสุขภาพที่ดีนะครับ มีรูปร่างที่ดีนะครับ You are what you eat นะครับ ถ้าชอบก็ขอให้กดไลค์ ถ้าใช่ก็ขอให้กดแชร์ แต่ที่แน่ๆฝากกดติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ